ชาติบ้านเมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน และการดำรงรักษาชาติประเทศนั้น ไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไปโดยสอดคล้องกันเกื้อกูลกัน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและอาสาสมัครพลเรือนในพิธีตรวจพลสวนสนามเนื่องในโอกาสงานพระราชพิธีรัชดาภิเษก 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2514
ประเพณีทั้งหลายย่อมมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของแต่ละคน เราจึงมีประเพณีของชาติไทยเป็นสมบัติ เราควรจะยินดีอย่างยิ่ง และช่วยกันส่งเสริมรักษาไว้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากพระปฐมบรมพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง
ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี
จวบจนถึงพระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
สวัสดีค่ะช่วงนี้ชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 ค่ะ พระโอวาทวันอาสาฬหบูชา พุทธศักราช 2553 สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญ เป็นวันบูชาที่สำคัญที่สุดในวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา ตรงกับวันพระจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 คือเดือนอาสาฬหะ เป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะ หลังจากได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้2 เดือน ได้ทรงแสดงพระปฐมเทศนา ทรงประกาศพระธรรมที่ตรัสรู้เป็นครั้งแรก โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้กรุงพาราณสี ท่านโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา โดยสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปล่งพระพุทธวาจาให้เป็นที่ประจักษ์ว่า อัญญาโกณฑัญญะ คือโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ วันนั้นจึงเป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดครบองค์สามคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ องค์แรกที่เกิดขึ้นคือท่านโกณฑัญญะด้วยพระบารมีพระรัตนตรัยจงมั่นใจและจงปฏิบัติเทิดทูนบูชาพระรัตนตรัยให้เต็มจิตใจทุกเวลา ขออำนวยพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาวันนี้เวลา 18:03 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาณวัดระฆังโฆสิตารามเขตบางกอกน้อยในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถพระสงฆ์และสามเณรจำนวน115 รูปเจริญพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระธรรมธีรราชมหามุนีเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องภาลปันทิตกถาพรรณนาเรื่องคนโง่กับคนฉลาดตอนหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะความฉลาดมักลงเอยด้วยความร่มเย็นเป็นสุขและความพอใจของทุกฝ่ายในทางตรงกันข้ามทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะความโง่ย่อมจบลงด้วยความผิดหวังเสียใจและความลำบากเดือดร้อนเสมอ ในวันอาสาฬหบูชานี้พุทธศาสนิกชนต่างน้อมระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยการไปชุมนุมตามพระอารามต่างๆเพื่อกระทำการบูชาปูชนียวัตถุได้แก่พระธาตุเจดีย์หรือพระพุทธปฏิมาที่เป็นพระประธานในพระอุโบสถด้วยดอกไม้ธูปเทียนสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเวียนเทียนและฟังพระธรรมเทศนาและพระธรรมวินัยอันเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาให้เข้าใจอย่างถูกต้องตรงทางแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นต่อไป สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษา วันนี้เวลา 17:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษา ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้ทรงจุดเทียนพรรษาบูชาพระรัตนตรัยแล้วทรงถวายพุ่มเทียนต้นไม้ทองต้นไม้เงินและทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยเสร็จแล้วทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าเพื่อพระราชทานนำไปจุดเทียนพรรษาที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้ตามพระอารามหลวงต่างๆเสร็จแล้วทรงถวายพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศ์และพระราชวงศ์ประเคนพุ่มเทียนแด่พระสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนาคือวันที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาหรือหลักธรรมที่ตรัสรู้เป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าณมฤคทายวันตำบลอิสิปตนะเมืองพาราณสีในชมพูทวีปสมัยโบราณปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอินเดียธรรมเทศนาที่ทรงแสดงครั้งแรกคือแปลว่า คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แปลว่าพระสูตรแห่งการหมุนแวกวงล้อธรรม หรือพระสูตรแห่งการแผ่ขยายธรรมจักร เป็นหลักธรรมที่สำคัญสองประการหลักคือ มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง และอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐของอริยะ